มาอีกแต้มแล้วพี่น้องผม นี่ครับผมจ้าจ้าเลยครับ โอ้ตัวเป็นไงไปไหนครับพี่น้องแต่ว่าค่ะพ่อรุ่นครับพ่อรุ่น เอาพี่น้องผมเก็บครับหมาครับผม
สิบ่สามโลอยู่บ่นี่
โอ้ยพุ่นแล้ว เตี้ยนก็คือเตี้ยนน่ะพี่น้อง
โอ้ย
น้ำขึ้นพี่น้องนี่น้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำเข้า
พุ่นน่ะ โอ้ยมันจะโซ่พี่น้องโซ่ของโซ่ของ
อาพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารวดครับเบ็ดกบ
เออ
เสี้ยนครับนี่เสี้ยน
ได้ดอกประมาณสัก
กบกระเทียนกบปลากระเทียนกบกระเทียนบ่
เออปลากระเซียนกบกระเซียนตัวเขาฟังแต่ว่าเซียนเนาะ
เออสามโลได้ดอกเบ็ด
พี่น้องผมสรุปผลครับ
โอ้นี่ก็ได้การนี่กันตัวนี้
โอ้ได้การพี่น้องได้เพิ่นมาพุ่นน่ะ
ทำทำเพิ่นย่ำเสาอยู่
ได้การเลยพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าครับ มื้อนี้มาปักเบ็ดกบครับพี่น้อง สามสี่ห้าครับพูดหลานหน่อยทั้งหลัง <laughs> มานำมื้อนี้มามาหาไห้มาหาไห้ว่าสั่นเสี้ยนเพิ่นว่า
ฝึกไว้ฝึกไว้
เพื่อให้ลูกเพิ่น มาครับผมมาลองเป็ดปักเบ็ดกบมื้อนี้ครับผมตั้งสาย
ได้แล้วเบ็ดกบ
เปิดว่า
ไผ่ถุงอิหยังก็เฮ็ดจ่อๆ
นี่เด้เบ็ดกบเด้นี่มันสายจากสันนี่ก็เลยจ่อ
บ่ บ่โอ้ยว่าเจ้าเป็นไดเบ็ดกบคือเบ็ดป่าอยู่บ่เอาเบิ่งดู
เฮ้ยบ่คือกันเด้พุ่น
บ่
ของแท้เด้
เอาคือขั้นสันแท้
นี่ลาเบ็ดกบของแท้หมานเด้
ของแท้บ่คันของปลอมเป็นไดของปลอมเบิ่งสัญลักษณ์ได
หมานละ ที่จริงมันต้องมีของแท้ของปลอมพี่น้อง
ของปลอมมีรถบอกว่า
ของปลอมมีรถ <laughs> เอาพี่น้องผมเลาะปากเวทก่อนครับเดี๋ยวเพิ่นมาหอดเพิ่นกระดังไฟแล้ว แต่ว่ามันเป็นธรรมเนียมพี่น้องต้องต้องโดบซะก่อน <laughs> โดบกาแฟซะก่อนจังสิได้ไปเลาะเนาะพี่น้องเนาะ
เติมพลังเติมพลัง
เติมพลังครับ เอาพี่น้องพ้อกัน ตอนไทยครับ เห็นบ่ล่ะ
จ่อจ่อ ไหนจ่อ
จับได้วะ
จำได้
มันบ่ฮ้อนเนาะ
นั่นน่ะมีดมาก่อนด้วย
นะ
มีดก่อน มา
ไม่ใช่พี่พ่อ ผมบอก
นี่ ถ้ามันเปิดให้นอนออกไป
เอาเปิดแล้ว
ตาขาหมูตัวใหญ่แต่ว่า <laughs> ประมาณกบหลายขาหมูตัวใหญ่เลย ขูดขนอยู่ ดามเบ็ดเนาะ มาเสียงปากบ่ฮงคือคักแต่ว่า <laughs>
นะนะมัน
ปลาสุกแล้ว
กบเด้
กบบ่เอามากินเด้ เปล่ามันก็สิเอาเมื่อบ้านตัว ปิ้งกบ
อยู่ได้ครับ
เที่ยสิขึ้นมาได้ก็สิเหลือตั้งแต่หัวกับหีบนั่นแหละต้นบุญขาตัวเองบ่ได้กิน <laughs> ขาตัวเองบ่ได้กินขาตัวเอง
อืมเอาเขาบักลา
พ่อเขาบ่เคยกินเลยพ่อ
โอ้ยเป็นจังซี่แล้วลูก
ซ้ำเขียดได้น่ะ
ทำนี่ล่ะของกบใหม่เนาะ เอากิน กบมาแล้ว
กินแล้วอยากกินเลย
อืม
อืมปิดไฟแม่ปิดลูกปิดไฟลูกปิด เอ้ยอย่าสิเอ็นห่วงเลยเถอะเว้ย
เอาอยากเจอ
เอออยากจะให้กิน เขาก็ปิ้งปูปิ้ง กบ เอ้ย นั่นมัน คนน่ะเนี่ยครับมามาให้ลุงเขาน้ำ
เอากินเลยกินเลย ได้เวลาแล้ว โอ้อาหาร
คุณพระเกษตรอันนั้น
เมนูอันนั้นเด้อ
น้อยๆ
ผักเกษตรได้มันสิเบิด
อืม
อืม เลาะยามเบ็ดกบครับพี่น้อง ตอน ยามที่แรกบ่ได้อั่น ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะมาเห็นตัวนี้ครับถือกบครับผม กบก็บ่พอดีงามพี่น้อง บ่ทันใหญ่ปานใด เบิดเหงื่อเสียบแล้วครับ เหงื่อก็เบิดเพราะเหงื่อ อย่ามาแต่ที่แรกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ บ่ได้ถ่ายพี่น้องชมครับผม เพราะว่า เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับพี่น้อง กล้อง เอ่อ บ่ ติดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเขาก็เลยเริ่มถ่ายครับผม เอารุ่นน้ำกันไปครับพี่น้อง เป็นแนวใดเนาะ นะครับ มันได้ ที่หาตัวครับ เงี้ยกับเบิดพี่น้อง ถอนสมอไว้ ถอนเก็บไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปักไปก่อนไปครับผม โอ้แสดงว่าค้างแรมอยู่พี่เลยบ่มื้อนี้
โอ้ในการอยู่ได้มื้อนี้
โอ้ มื้อ
สองตัวสองตัวก็นอนเพิ่นว่า
<laughs> พามานอนทงคักแท้
ถ้านอนตรงกันคักเนาะ
สองมุงเลย
สองตัวก็นอน
อืม
บ่ได้ยุ่งหลาย
นอนขอเลขนำปู่ตั่ว
อืม
ใกล้ฮอดมื้อแล้วเด้ มื้อนี้ก็วันที่ สิบกว่าแล้วแม่นบ่ ที่เท่าใดฮึ
ที่เก้าที่แปด
ที่แปดที่เก้าแล้วเนาะ
อาทิตย์เดียว ดูผล
เอาครับพี่น้อง ขอเวลาพักผ่อนจักแป๊บก่อนครับจั่งพ้อกันมื้ออื่นเช้าครับผม ตอนนี้นอนฝันเอาเลข <laughs> ซะก่อนพี่น้องเอาครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับ
ย่านมันติดใจกัน
อาบได้แล้วน้องเก่านี่
บ่เลยพี่ ผู้ใดสิไปก็ไปเดี๋ยวทางเก่า ทางเคยมานี่
หม้อกำลังฟด
เอาต้นแก้วต้นแก้วแบบนี้
ชนแก้วได้บ่
อืมต้นแก้ว
พี่น้อง ซดกาแฟก่อนจะไปกู้เวรครับพี่น้องฝนรินครับมื้อนี้ ตอนเช้าๆนี่ บ่รู้ว่า <laughs> กล้องสิได้ ถ่ายช็อตเด็ดๆกบติดเบ็ดจ๊ะๆบ่เนาะครับพี่น้องเนาะ หลังจากเมื่อคืนก็โอ้ย บืนบกบืนบากครับพี่น้อง ได้ถ่ายช็อตช็อตหนึ่ง หลังจากนั้นก็จักเป็นอะไรครับ กล้องเบิดแบต <laughs> ตอนเช้าๆพี่น้อง จ๊ะๆแล้วครับ ริมสระริมสระโอ้ย
อิสานเลาะท่งเส้นจิตจัดแล้วพี่น้อง โอ้โห
มาแล้วพี่น้อง
สวยสวย
ตอนเช้าๆเนาะ <laughs> ฝนก็รินเพราะฝน <laughs> ตัวสวยอยู่พี่น้องผม ไปครับ
ผมบาขึ้นเนี่ยใช่ปะ
มาอีกแต้มแล้วพี่น้องผม นี่ครับผมจ๊ะๆเลยครับ <laughs> โอ้ตัวเป็นไงเป็นไงครับพี่น้องแต่ว่าค่ะพ่อรุ่นครับพ่อรุ่น เอาพี่น้องผมเก็บครับหมานครับผม โอ้บรรยากาศฝนก็ตกลิ้นนะพี่น้องบาดยามเช้าบ่ได้หกตัว
ร่วมเบิด
ยังเข้าได้สองโตยังขึ้นได้สี่
โอ้
อย่างนี้เธอละสองมา
นี่ คุณน่ะบาดเอากบพี่ตัวใหญ่เถอะ
ยังยังเศร้ายังเศร้าครับพี่น้อง
โอ้
เอามาร่วมกันร่วมกันร่วมร่วมกันบน
คักพี่น้องเสี่ยง เสี่ยงปาดสิบ่สามโลอยู่บ่นี่
สวยคนแล้ว เพี้ยนก็คือเพี้ยนแหละพี่น้อง
โอ้ย
น้ำขึ้นพี่น้องนี่น้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำเข้า
พี่น้อง โอ้ยคนอยากโซ่พี่น้องโซ่ของโซ่ของ
อาพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารวดครับเบ็ดกบ
เออ
เสี้ยนครับนี่เสี้ยน
ได้ดอกประมาณสัก
กบกระเทียนกบปลากระเทียนกบกระเทียนบ่
เออปลากระเซียนกบกระเซียนตัวเขาฟังแต่ว่าเซียนเนาะ
โอ้สามโลได้ดอกเบ็ดปากไอ้กบเก้ากว่าโตเนาะ
สรุปผลคำนี้ใช้หลักของ
สิบเก้าตัวสิบเก้าอ่ะโอ้โหหอดเก้าขาดหนึ่ง
บ่
เอาเฮ็ดกินเลย
ขาดหนึ่ง
โอ้ไปเอาขึ้นมา
คนนับนับเจ็ดที่โมงนับสามตัว เอา
นั่นน่ะโอ้เอาล่ะพี่น้องได้พูดอ่ะ
ลูกหลานโม่คือคักแต่ว่า
โอ้ยแน่นอนแน่นอนพี่น้อง
ได้การครับพี่น้องล้างที่ไทย
อืม
เอา นั่นนี่วะ
โอ้ได้อีหลีแน่นะ
โอ้ บัดเหรอ
ว่าได้เสือหนึ่งก็ได้เสือหนึ่งแล้วว่า
พี่น้องผมสรุปผลครับ
โอ้นี่ก็ได้การนี่กันตัวนี้
โอ้ได้การพี่น้องได้เพิ่นแม่พูดอ่ะ
ทำทำเพลินย่ำเศร้าอยู่
ได้การเลยพี่น้อง
โอ้แห้งๆมาหนาฝนก็เลย
มัน ฝนตกพี่น้องสอดสอดไทยสอดมาไทยนะพี่น้องเนาะ
อืม
ฝนตกครับฝนตก
บรรยากาศ
แต่ว่าหัง
บรรยากาศร่มรื่นเลยพี่น้องมันชื่นมื่นพี่น้อง
อืม
หังคิดฮอดพี่น้องก็เลยต้อง
ฝนก็ตกดีขนาดพี่น้องเบิดขึ้น
เนี่ย เอาเก็บกบกันพี่น้อง
นี่เสียเสียกาเสียกันเงาใส่ ครับผมบรรยากาศหากินเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ได้การเลยพี่น้อง
มันขาดต่างยังก็ได้ครับ
กบเนาะโอ้
ของของอยู่ในไฮในหน้าใน น้ำคาดหวังยังหลายบ่ได้นะครับ
อืม
ผู้หมานผู้บ่ นะครับผมสำหรับคลิปนี้คงสิฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องผม ผมก็
อ่าครับพี่น้องใส่เบ็ดกบคาคาสายฝนมือนี่มาสามสี่เสี้ยน ครับพ่อได้อยากได้กินครับพี่น้อง ครับนี่ละขอฝากคือเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามที่สำคัญกับกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะแจ้งเตือนไว้ครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ครับอิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศพร้อมทีมงานขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ